ท่านผู้ชมครับ ใน EP ที่ 22 เนี่ยผมเคยแนะนำหูฟังไปตัวหนึ่งนะครับ ผมบอกว่าเป็นหูฟังจีนราคาประหยัดที่เสียงดีมากนะครับ ราคาประมาณ 600-700 บาทนะครับ ใครจำได้มั่ง ถังซื่อว่านเอ๋อนะชื่อจีนเลย ถังซื่อว่านเอ๋อ หูฟังราคา 690 หรืออะไรประมาณนี้แหละ คุ้มเงินมากสำหรับผม แล้วเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนเนี่ย ในคลิปนั้นนะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง เขามาบอกว่า เขาคิดว่ามันมีอีกตัวหนึ่งนะ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้หรอก เขาบอกชื่อมา ผมก็ลองไปเสิร์ชดูโหราคา 700 กว่าบาทเองนะครับ หูฟังอันนั้นคือตัวนี้ครับ ยี่ห้อ CCA รุ่น CCA รุ่น C10 C10 นะครับ หูฟังตัวนี้ราคาแค่ คือผมเห็นในเว็บมีหลายคนขายหลายราคานะ แต่อันนี้ ผมซื้อมาในราคา 792 บาท เป็นหูฟังเขาบอกว่าเขาใช้ ตัว driver เนี่ยเป็น Hybrid Driver 10 ตัว driver 10 ตัว ท่านผู้ชมครับ ผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ ผมไม่สนใจนะว่าเขาจะใช้ driver 10 ตัว 20 ตัว หรือกี่ตัวนะครับ หูฟังเนี่ยจำนวน driver ไม่ได้บอกคุณภาพนะครับ ผมบอกเลยหูฟังเนี่ย จำนวน driver ไม่ได้บอกคุณภาพแต่อย่างใดนะครับ ก่อนอื่นแป๊บหนึ่งผมจะให้ดูให้ท่านผู้ชมดูนี่ตัวนี้ผมไปซื้อจากร้านนี้ Shopee เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ792 บาท ตัวเนี้ยหูฟังตัวเนี้ยมันมี3สีนะ ตัวเปลือกเห็นไหมตัวนี้เป็นสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีดำ ผมก็อย่างผมเนี่ยน่าจะธรรมดานะอย่าเอามันหวือหวาเกินไปเลยนะครับ เอาสีดำแล้วกันมันเป็นดำใสๆนะเดี๋ยวให้ดูตัวจริงกันแต่ก่อนอื่นเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ทำไมผมถึงอยู่ๆหยิบ ท่านผู้ชมถ้าตามเรามาเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าการที่ผมจะหยิบอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมี story ใช่ไหมมันจะไม่ใช่หูฟังที่แบบว่า ใครก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมไว้ หูฟังราคา 300-400 บาทที่เป็น in-ear นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเยอะเลยมันมีเยอะเลย แต่เท่าที่ผมไปสุ่มๆไปดูลาดเรามานะ ส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่า ราคามันก็ 300-400 บาทนั่นแหละหูฟัง300เสียงก็300หูฟัง400เสียงก็400บางตัวก็เบสเยอะบางตัวอะไรเงี้ย บางตัวก็แข็งๆหน่อย ก็ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาลองเพราะว่าดูจากรีวิวแล้วก็เราน่าจะไม่ชอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมคนหนึ่งแนะนำมาขออภัยผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าเนี่ยตัวนี้เขามาฟันธงเขาบอกสั้นๆเลยใน EP ที่ 22 เนี่ย ที่ผมแนะนำหูฟังของถังซื่อไปเนี่ยเขาบอกว่า CCA C10 สิ หรือว่า CCA C10 ดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ ราคามันไม่ได้แพงที่เราจะอยากซื้อมาไหนๆเขา ถ้าเขามาดูเราแล้วแล้วเขาแนะนำเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่ามันน่าจะมีอะไรถูกไหม สำหรับไอ้ตัว 10 driver เนี่ยผมเฉยๆนะเพราะผมบอกว่าจริงๆจำนวน driver ไม่ได้เป็นตัวบอกคุณภาพนะผมย้ำหลายครั้งแล้วนะครับแล้วพอซื้อมาจริงๆเนี่ยคำว่า 10 driver ของเขานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีข้างละ 10 driver มันมีข้างละ5 driver หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู มันมีข้างละ5 driver ก็เยอะแล้วนะก็เยอะแล้วนะ5 driver driver ตัวหนึ่งเป็น dynamic นะเป็น dynamic driver 10 มิลนะครับ แล้วก็ balance armature ไอตัว dynamic driver เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแม่เหล็ก neodymium อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ diaphragm เป็นไทเทเนียมนะเดี๋ยวมาใกล้ๆมาใกล้ๆ diaphragm เป็นไทเทเนียมแม่เหล็กเป็นนีโอไดเมียมก่อนอื่นเลยนะผมบอกว่าพอผมรับสินค้ามาเนี่ยก่อนอื่นที่ผมประทับใจมากคืออย่างนี้ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับกล่องเลยกล่องเนี่ยคือกล่องมันถูกมากกล่องแบบไม่ต้องไปเปลืองค่ากล่องเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยแบรนด์นี้มันมีที่มาที่ไปไงผมไปหาข้อมูลมาผมทำการบ้านนะ เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะง่ายๆอย่างเงี้ยให้ดู ปุ๊บปั๊บปั๊บเป็นภาษาจีนนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นหูฟังเป็นแบบถอดสายได้นะเป็นแบบ two pin หลังๆเขานิยม two pin กันนะแล้วก็ตอบสนองความถี่7 เฮิร์ตซ์ถึง 40,000 เฮิร์ตซ์ตรงนี้ก็ไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ ฟังจริงดีที่สุดนะ Impedance 32 โอห์ม มีแววขับง่าย ความไว 108 เดซิเบลน้ำหนัก 29 กรัม ประมาณนี้นะคร่าวๆ ตัวหูฟังก็ไม่ได้มีอะไรมามากมายนะ มันไม่ได้มีกล่องไม่มีกระเป๋าราคานี้จะเอากระเป๋าเหรอนะครับ เนี่ยให้ดูก็มีจุกหูฟังมาให้เปลี่ยน 2-3 ไซส์นะ มีมาให้4ไซส์รวมไอ้ที่มันติดมากับหูฟังด้วยผมสามารถใส่ไซส์ medium ที่เขาให้มาได้เลยนะ ก็ให้ดูว่าข้างในไม่มีอะไรนะไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรมาเลยนะ เก็บไว้ก่อน กล่องก็เก็บไว้นะครับ จาก ผมไปหาข้อมูลนะผมคือตัวนี้ คือตัว body มันเนี่ยนะครับตัว body มันเนี่ย ผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่ง ตัว body มันเนี่ยทำจาก อะไรวะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็นเรซินกับโลกับอลูมิเนียมมั้งนะครับ เนี่ยตัวไอเนี้ยตัว body ข้างในเป็นเรซิน ที่ผมบอกสีดำเนี่ยมันคือดำใสนะเห็นไหม คือก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนแรกเราเห็นยี่ห้อประหลาดๆเงี้ยนะครับ มันบอกว่าเป็น multi driver เป็น hybrid driver โหมีข้างนึงมี5 driver มีจริงเปล่าเขาก็เลยทำตัวเปลือกให้มันใสๆให้เราเห็นเลยว่ามันเป็น5 driver จริงๆ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ แต่ มันมี5 driver อยู่ข้างในจริงท่านผู้ชม คือยืนนับ driver ได้เลยอะนะครับเราสามารถนั่งนับ driver มันได้เลยเนี่ยให้ดูตัวจริง ผมหันถูกทิศปะวะ แล้วงานนะ งานก็คืองานเนี้ยบอะ10 ไฮบริด เทคโนโลยี ข้างขวานะครับข้างขวา C10 ที่เห็นแน่ๆเลยนี่เห็น Dynamic Driver ตัวนึงแล้วจริงๆ Balance ก็เห็นนะ Balance Armature ก็เห็นแต่มันนี่กองกันอยู่เนี่ยนะครับ จริงๆที่บอก10 Driver เนี่ยย้ำอีกทีข้างหนึ่งมีแค่5 Driver นะ มี Dynamic ตัวหนึ่งแล้วก็ Balance Armature อีก4ตัวนะครับแล้วเขาบอกมี Crossover ด้วยเวอร์มากเลย700กว่าบาทมันมีอะไรเยอะแยะวะนะครับตัว Balance Armature นะถ้าผมหาข้อมูลนะอันนี้มาจากเว็บ Head-Fi นะครับ ที่มีคนมารีวิวเขาบอกว่า2ตัวเนี่ยเป็นเสียงกลางนะครับอีก2ตัวเป็นเสียงแหลมเป็น driver จาก Knowless นะครับยี่ห้อ Knowless ก็มีชื่อนะเป็นรหัส50060กับ30095จริงเท็จยังไงไม่รู้เพราะไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ เดี๋ยวดูคร่าวๆให้ดูเปิดจุกออกมา นี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันก่อน หูฟัง792บาทให้ดูงาน ตอนแรกที่ผมแกะออกมาเนี่ยโหหน้าตาประทับใจเลยนะตรงนี้เป็นโลหะนะครับชิ้นนี้เป็นโลหะนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรซินก่อนอื่นเลยหูฟังขนาดค่อนข้างเล็กนะใส่แล้วไม่เจ็บหูมากนะครับใส่แล้วไม่เจ็บหูมากค่อนข้างเล็กแล้วก็ใส่กระชับสำหรับหูผมนะ สำหรับหูผมเนี่ยกระชับมากแล้วก็ จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยอันนี้อย่าเพิ่งใส่แล้วกันจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือไอ้สายตรงเนี้ย ไอ้ตัวสกรีนที่มันจะบอกว่าเป็นข้างขวาข้างซ้ายเนี่ย มันมองยากมากท่านผู้ชมต้องเอาไฟส่องเอากล้องส่องตอนแรกผมคิดว่าผมตาไม่ดีแต่เอากล้องส่องก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเราใส่ผิดก็แค่สลับนะท่านผู้ชมก็สามารถเทสซ้ายขวาได้เองอยู่แล้ว ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนเลยนะครับ เนี่ยหูฟังเวลาใส่ก็คือปกตินะเกี่ยวหูแล้วก็ใส่เป็นหูฟังเหมือน in-ear ทั่วๆไปนะครับ คราวนี้เนี่ยไฮไลท์มันอยู่ที่อะไรท่านผู้ชม ยี่ห้อ CCA เนี่ยจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะ CCA เนี่ยมันย่อมาจาก Clear Concept Audio ก่อนอื่นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ตอนที่ผมเข้าไปในเว็บ Shopee เมื่อกี้นะครับ ผมไปดูรีวิวผมให้ท่านผู้ชมดูรีวิวเลย คือหนึ่งเนี่ย มันเป็นหูฟังที่ ดูมีท่านผู้ชมดูเรตติ้งรีวิวผมไม่ต้องบอกเยอะ422เรตติ้งแล้วค่าเฉลี่ยของรีวิวอยู่ที่ 4.9 นะครับเต็ม 5 นั่นหมายความว่าขายไปแล้ว 1,100 ชุด เนี่ยตามที่ข้อมูลในเว็บ Shopee ร้านนี้นะ CT Music CT Music เขาก็เป็นคืองี้ไอหูฟังตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ มันเป็นที่นิยมในหมู่นักดนตรี คนเล่นดนตรี พวกคนทำงานโปรด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งมันขายในร้านขายที่เป็นร้านขายอุปกรณ์สำหรับ คนทำงานเสียงอะนะมันไม่ใช่หูฟังที่มาทางไฮไฟโดยตรง แต่มันมาทางคนที่ทำ sound นะครับ เพราะฉะนั้น เฮ้อมันก็น่าสนใจแฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งราคามัน 792 สมมุติซื้อมาแล้วเสียงมันห่วยแตกก็แค่จบไม่ต้องมาแนะนำกันนะครับ แต่ซื้อมาแล้วผมบอกท่านผู้ชมเลยว่า ผมฟังแล้วผมเซอร์ไพรส์จนมันเป็นเรื่องให้ผมมานั่งคุยวันนี้ได้นะครับ เอาก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า CCA เนี่ยเป็นใครไม่เคยได้ยินเลยชื่ออย่างกับพวกเครื่องบินรบนะครับ CCA ย่อมาจาก Clear Concept Audio นะครับ บริษัทเนี้ยเปิดตัวในปี 2018 นะครับ ก็เป็นบริษัท ในเครือหรือเป็นบริษัทลูกเขาบอกว่าเป็น Sister Company of Budget Earphone Kings เป็นบริษัทน้อง ของ Knowledge Zenith หรือ KZ คนที่ชอบหูฟัง In-Ear คนที่เล่นหูฟัง In-Ear ทุกคนต้องเคยได้ยินหูฟังยี่ห้อนี้ยี่ห้อ KZ เป็นแบรนด์ลูกพี่ลูกน้องกับ KZ นั่นเองนะครับ CCA โหตั้งชื่อได้แบบเหมือนกับพวก หน่วยรบพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ เรารู้แค่นี้ ก็คือเป็นแบรนด์จีนนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแบรนด์ KZ เขามีหลายรุ่นนะ ผมเห็นมีบางคนมีประสบการณ์ก่อนผมอีก ผมต้องบอกผมจริงๆกับผมไม่ได้เป็นคนที่ตามอะไรพวกนี้แบบละเอียดมาก หลายอันน่ะผมได้จากท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ บางคนเล่นก่อนผมอีกนะครับ แต่ผมเล่นแล้วเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันในฐานะคนที่ อยู่ในวงการแล้วก็มีโอกาสได้ลองของดีๆมาพอสมควรนะครับ ตัวไหนดีๆผมจะมาเล่าต่อตัวนี้ อ๋อเปลือกเป็น zinc alloy แล้วตรงนี้เป็นเรซินนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมาก 792 บาท อย่างที่ผมบอกนะ แกะมาฟังครั้งแรกเนี่ย ผมไม่คาดหวังอะไรเลย สายก็ธรรมดานะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก ก็ใช้ได้ เป็นสายที่ใช้ได้ธรรมดา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แว็บแรกเลยนะ คือเวลาผมจะ test หูฟังเนี่ย ผมไม่สนใจเรื่อง burn-in นะ อย่างที่เราเคยทำ EP หนึ่งเราคุยเรื่อง burn-in ไปแล้ว burn-in อ่ะมันไม่ได้สามารถเปลี่ยนดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะมันอาจจะมีอะไรต่างเป็นนิดหน่อยแต่ว่าแว็บแรกเราแกะออกมาถ้ามันดีมันจะดีเลย ตัวนี้ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่า สำหรับผมมันเป็นหูฟังที่เสียงดีมากตั้งแต่แกะกล่อง ผมพูดได้ชัดๆเลยว่าเป็นหูฟังที่เสียงดีมากตั้งแต่แกะกล่อง ถ้าสมมุติเขาไม่ขาย792 บาทคำว่าเสียงดีในที่นี้ของผมเนี่ย ผมไม่ได้ดูที่ราคาด้วยนะ คือตัวนี้ถ้าขาย 1,500 1,900 ผมก็ยังบอกว่ามันเสียงดีอยู่ เพียงแต่ว่าถ้า 1,500 1,900 มันจะมีคู่แข่งเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าใน range นี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับคนที่มาแนะนำผมเลยนะว่าตัวนี้เสียงดีกว่าถังซื่อว่านเอ๋อแบบคนละเรื่อง นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย คำว่าดีของผมคืออะไร ก่อนอื่นเลยสมดุลเสียงที่ฟังเนี่ยมันไม่แปลกหู คือด้วยความที่เราผ่านหูฟังมาเยอะมากเนี่ยผมจะมีเสียงที่อยู่ในใจผมจะมีเสียงที่เรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติในแบบที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้ผมฟังปุ๊บ มันไม่รู้สึกผิดแปลกไปจากหูฟังพวกนั้นเลย แม้ว่าโอเคในรายละเอียดมันจะมีอะไรต่างกันแต่ว่า ผมฟังครั้งแรกผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรแปลกๆตรงนี้นะเป็นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะผมถือว่าหูฟังที่พอฟังปุ๊บ มัน เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยอ่ะเฮ้ยในราคาเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยได้ด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คือเนี่ยผมเมื่อวานผมนั่งฟังแล้วพยายามสรุปมาเป็นข้อๆนะเพราะบางทีเราฟังผ่านๆหูเราจะไม่ได้ จำเพาะไปผมขออนุญาตเปิดโพยดูนิดนึงแต่ว่าโพยพวกนี้มันไม่ได้มาจากอะไรมันมาจากสิ่งที่มันไหลมาจากความรู้สึกของผมนั่นเองแต่ว่าผมกลัวมันจะตกหล่นแล้วพูดไม่ครบเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างนี้กัน ก่อนอื่น เดี๋ยวนะกล่องไปไหนแล้ววะ จะได้มี background นิดนึงเผื่อเราตัดคลิปไปลงอะไรมันจะลงได้สวยก่อนอื่นเลยฟังแล้วสมดุลเสียงไม่ได้มีอะไรแปลกหูนะครับเสียงกว้างขวางมิติด้านลึกอาจจะดูแบนๆไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ฟังดูขี้เหร่หรือว่าน่าเกลียดอะไรเลยนะครับ อีกอันนึงคือขับง่าย เรียกว่าถ้าเกิด มือถือตัวไหนที่มีช่องเสียบ 3.5 นะขับได้แน่นอน นะแรงขับในตัวมือถือขับได้เลยหรือว่าใครที่ต่อพวก dongle เนี่ยผมลองกับ dongle ของ Apple อ่ะ ตัว USB-C dongle ของ Apple หรือว่า Lightning to 3.5 ของเขาเนี่ย ขับได้กระจายเหลือเฟือนะครับขับง่ายมาก harmonic ในย่านกลางและต่ำอาจจะไม่เด่นมาก คือเสียงกลางเสียงต่ำมันเนี่ยมันจะค่อนข้าง คล้ายๆพวกอุปกรณ์โปรอ่ะมันจะออกมาชัดๆแล้วมันจะไม่ค่อยมีความอบอวลความอิ่มของเสียงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีเลยนะแต่มันจะไม่ค่อยเน้น มันจะค่อนข้างออกมาแบบ เขาเรียกอะไร เถนตรงนิดนึงเถนตรงนิดนึงจะไม่ค่อยให้เนื้อที่มันอวบๆหรือว่ามีแบบความอุ้มอะไรมันจะไม่ค่อยมีตรงนั้นมากแต่ก็พอมีนะ แต่อันนี้คือเราฟังเทียบกับหูฟังราคาแบบแพงกว่ามัน10 เท่าอ่ะหูฟังตัวละ 7,000 8,000 นะ มันถึงจะได้ยินความต่างตรงนี้ นะครับแล้วที่ผมบอกว่า เสียงมันดีกว่าว่านไอตัวถังซื่อว่านเอ๋อนะครับผมบอกเลยว่า ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเทียบกันนะ ว่านเอ๋อเสียงจะอิ่มกว่า เสียงจะอิ่มกว่าแต่ว่ารายละเอียดเรื่อง resolution เนี่ยเราเคยพูดกันไปแล้วนะว่า high resolution มันไม่ได้แปลว่าตัวเลขนะหมายถึงเสียงนะครับเรื่อง resolution เนี่ย CCA C10 เนี่ยกินขาดครับ กินขาดเลยพูดง่ายว่าถ้าเกิด ท่านผู้ชมเอาไอ้หูฟังตัวเนี้ย CCA C10 มาให้ผมฟังเทียบกับถังซื่อว่านเอ๋อแล้วนะ แล้วโดยที่ผมไม่รู้ราคาของทั้งคู่เลยเนี่ย ผมคิดว่านะผมจะบอกว่าไอ้ตัวนี้ขายแพงกว่าว่านเอ๋อเท่าตัว สมมุติว่านเอ๋อขาย500ตัวนี้ต้องขาย1,000ว่านเอ๋อขาย1,000ตัวนี้ต้อง2,000คือเสียงมัน double ราคาไปในความรู้สึกของเราอะนะครับ ส่วนการ pairing อ่ะง่ายๆเลย มีอะไรที่ตกหล่นไหม คืออย่างนี้อ่ะพูดเรื่องเสียงนิดนึง คือจุดเด่นของมันคือรายละเอียดของมันครบ ทุ้มกลางแหลมมาครบเลย ผมไม่สนใจตัวเลข7เฮิร์ตถึง 40K นะ ผมไม่ได้ไปวัดอะไรขนาดนั้น แต่ผมฟังกับเพลงหลายๆแนวที่ผมฟังเนี่ย ก่อนอื่นเลยรายละเอียดครบ คมชัดแต่ไม่บาง เสียงสดดุดันก็ได้ ฟังป๊อปร็อกสนุก ฟังแนวอื่นก็ไม่ได้แย่ ฟังคลาสสิก ฟังแจ๊ส ฟังได้เลย แต่ว่า ถ้าฟังร็อกมันเหมือนกับมันจะมาถูกทางมันเป็นพิเศษ หรือว่าฟังป๊อปทั่วๆไปเนี่ยนะครับ อย่างเวลาเราฟังเพลงที่มันอาจจะไม่เหมาะกับมันมากเนี่ย พอเราไปมองราคา792 บาท โอ้โห ไม่กล้าติจริงๆ ไม่กล้าติจริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นหูฟังที่ขับง่ายอย่างที่บอกนะ แล้วคุณภาพเสียงมาสามารถแปลเปลี่ยนไปได้ตามคุณภาพของเครื่องเล่นหรือว่า DAC Amp ที่เราใช้ด้วย เดี๋ยวผมจะมากองให้ดูว่า ผมได้ลองใช้มันกับอะไรบ้างนะ เนี่ยหมดเนี่ย ผมได้ลองแล้วทุกตัว DAC ถูกเสียงก็ได้ประมาณหนึ่ง DAC ของ Apple นะครับ300 กว่าบาทเนี่ย หรือ600 กว่าบาทว่าจำไม่ได้ เสียงก็ได้ประมาณหนึ่ง พอเราขยับ DAC ขึ้นไปเรื่อยๆ ขยับขึ้นไป เสียงมันก็เปลี่ยนไปได้ตามนะ เสียงมันก็ดีขึ้นตาม DAC เพราะฉะนั้นหมายความว่า ตัวมันเนี่ย ไม่ได้จำกัดคุณภาพเสียงจนเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์เสียงมันก็ไม่ได้ดีขึ้นตาม ตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ก่อนจะไปสรุปเดี๋ยวไปคุยเรื่องอื่นๆของมัน การ pairing ของมันนะครับ การ pairing ของมันเนี่ย ผมดูหลายๆรีวิวนะ บอกว่าสายเนี่ยมันดู look cheap เปลี่ยนสาย แต่ที่ผมเล่าให้ฟังไปทั้งหมดเนี่ย ผมไม่ได้อ้างอิงถึงสายอื่นเลยนะผมใช้สายแถมของมันนี่แหละนะครับ ผมใช้สายแถมมันนี่แหละผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนสายอัปเกรดมันก็ดีขึ้นแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ make sense นะ ถ้าเราเปลี่ยนสายอัปเกรดเส้นละ1,500กับหูฟังตัวละ792 บาท แต่มันก็ไม่ได้ผิดนะ ถ้าเรามีอยู่แล้วก็ได้นะ ผมไม่ได้บอกว่าผิดแต่ว่า อย่างที่บอกนะ คือถ้าเกิดผมจะซื้อสายหูฟังเส้นละ1,500มาใช้กับหูฟัง700ผมเอาเงินมารวมกัน แล้วก็ไปซื้อหูฟังราคา 2,000 ดีกว่าไหมนะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นไอเดียนะครับ ก็แล้วแต่จะชอบนะสำหรับเรื่องการ pairing กับ พวก DAC Amp หรือว่า Dongle USB Dongle DAC เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลย ใครที่ไม่คิดอะไรมากนะ สมมุติจะซื้อให้แฟนใช้นะ ซื้อให้แฟนใช้เนี่ยจะวาเลนไทน์ละซื้อสีชมพูให้แฟนใช้ 792 บาทแฟนไม่รู้หรอก เราบอกว่าตัวเป็นพันก็ได้ คุณภาพมันได้นะ คุณภาพมันได้นะ แล้วก็ให้เขาใช้กับไอเนี่ยไอแจ็คแปลงของ Apple อ่ะถูกๆ ผมว่าเขา happy แน่นอนนะ จริงๆ แล้วหน้าตามันก็เนี่ยไม่ได้ดูขี้เหร่เลย ไม่ได้ดูของถูกตามราคามันนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากเล่น High Res นะครับ การ pairing ของมันเนี่ย ผมว่าเลยว่า หางหนูอย่าง ตัวที่ผมคิดว่ามันเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ ตัวนี้ Meizu Hi-Fi DAC Meizu เนี่ยเป็น Hi-Fi DAC ที่รองรับ Hi-Res Audio ออกมาหมูหลายปีแล้ว ราคาผมไม่แน่ใจยังหาซื้อได้หรือเปล่าแต่ราคาไม่ได้แพง แต่ข้อเสียของ Meizu Hi-Fi DAC อย่างเดียวที่ผมรู้สึกตลอดคือแรงขับมันน้อยนะครับ แต่เสียงมันดีมากนะ เสียงมันนุ่ม เสียงมันฟังสบาย เสียงมันนิ่มมาก แล้วพอจับคู่กับไอ้เจ้า CCA C10 เนี่ย โอ้โห เป็นปี่เป็นขลุ่ยท่านผู้ชม แล้วมันเล่นได้ถึง DSD อ่ะ มันไปถึง DSD น่าจะ 128 เลยมั้งเนี่ยนะครับ แล้วก็ Hi-Res 192 อะไรเงี้ย เหลือเฟือเล่นไฟล์ CD 16 บิต 44.1 คุ้มสุดๆ กระจายแล้วไม่รู้ใครหามือสองได้ ผมไม่รู้ของใหม่ยังมีอยู่หรือเปล่านะ ตัวไหนในกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มีแล้ว ผมจะพูดไปข้ามๆนะ อย่างเงี้ย อย่างไอตัวเนี้ย ชื่อสอหลูเนี้ยมันไม่มีแล้วก็อาจจะพูดข้ามๆไปนะ อีกตัวหนึ่งอย่างใน DAC ราคาถูกๆ เท่าๆกัน ตัวนี้ผมไม่ค่อย recommend นะครับFiiO KA1 FiiO KA1 จับกับ CCA C10 ผมว่าเสียงมันบางไปนิดนึง แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมได้ แต่ว่าด้วยความชอบของผมเนี่ยผมว่าไปไอ้นี่ดีกว่า Meizu Hi-Fi DAC นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ยเหมยพี่ Meizu Hi-Fi DAC มันหาไม่ได้แล้ว นี่ไปนี่ไปนี่ไอ้นี่ไอ้ตัว s อ Kern PEE 51นี่ก็น่าจะไม่มีแล้วมั้งหมดไปจากตลาดตัวนี้เสียงดีมากเหมือนกัน แต่ก็ราคาสูงราคา 5,000 กว่าบาท แล้วก็มันเขาไม่ได้ไม่น่าจะเอา off stock ไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่าอยากเล่น Hi-Res ด้วย PM ไอ Meizu Hi-Fi DAC อ่ะ แต่มันไม่รองรับ MQA นะ ถ้าอยากเล่น MQA ไปตัวนี้ครับ ตัวนี้เคยพูดถึงไปแล้วนะ Tempotec Sonata BHD ตัวนี้ ไปตัวนี้นะ Pro ด้วยมั้งมีคำว่า Pro ด้วยชื่อยาวมาก Tempotec Sonata BHD Pro ขับแรงขับไปตัวนี้กระจายขับได้กระจาย แล้วก็เผื่ออนาคตด้วยเผื่อเราจะไปเปลี่ยนสายเป็น 4.4 balance นะ ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้รองรับ MQA ด้วยเสียงเนี่ยฟังสบาย Tempotec นี่เป็น DAC อีกตัวหนึ่งที่เสียงค่อนข้าง soft ๆนะ ใช้ชิปคริสไอไซ Cirrus Logic ชิปคู่เลย เสียงค่อนข้าง soft นะ ฟังผมเป็น DAC amp พกพาอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเสียงมันมากนะ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย 2,000 กว่าบาทเองด้วย ประหยัดเงินนะครับ ถ้าไปสูงกว่านั้นก็เนี่ยตามที่เห็นนะผมคงไม่ต้องหยิบขึ้นมานะครับ เพราะว่าราคามันจะเวอร์มากนะครับ ก็อาจจะเป็นการ pairing ที่ไม่เหมาะนะครับ เป็นการ pairing ที่ไม่เหมาะ Tempotec Sonata BHD Pro จะได้รายละเอียดที่ดีกว่า Meizu ขึ้นมาอีกนะครับ เรี่ยวแรงเหลือเฟือต่อยอดอนาคตง่าย เข้ากันได้ดีราคาไม่แพงแล้วเล่นได้หลากหลายแนวด้วยนะครับ ส่วนอย่างที่บอกนะ DAC amp ที่ราคาแพงกว่านี้ผมไม่แนะนำเพราะว่าเราสามารถเอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปอัปเกรดที่ตัวหูฟังได้โดยตรงเลย แต่ถ้าเกิดใครที่มีอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ย ผมก็เอามาลองได้ก็ไม่ว่ากัน หรือว่าคันอยากลองหรือว่าพี่ไม่เป็นไรหรอกผมอยากจะซื้อตัวนี้มาเลยจะซื้อตัวนี้มาเลย แล้วมาใช้กับ700กว่าบาท เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็เปลี่ยนหูฟังอีกเอาเลยครับลุยเลยนะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย แต่ผมบอกให้เลยว่าคุณเปลี่ยน DAC ดีดีดีขึ้นไปไอ้หูฟังตัวนี้มันก็เสียงดีตามคุณภาพของ DAC ขึ้นไปอีก มันเสียงดีได้ มันไม่ได้อั้นที่ตัวมันเอง ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยท่านผู้ชม เราแลกมันด้วยเงินเท่าไหร่ครับ 792 บาท ผมเห็นบางเว็บขายแพงกว่านะ บางเว็บขาย 900 ก็มี แต่อยู่แถวๆนี้แหละ นะท่านผู้ชมไม่ควรจะซื้อหูฟังตัวนี้ราคาเกิน1,000 บาทแล้วกันอ่ะ ต่อให้มันแพงแค่ไหนหรือไปหาซื้อช่องทางไหนก็แล้วแต่ ไม่ควรจะเกิน 1,000 บาท ผมไม่เคยเห็น ร้านไหนขายแพงกว่า1,000 บาทนะ เมื่อกี้ทำไม CT Music เขาเป็นตัวแทนในไทยหรือไง หรือเขาสามารถขายได้ถูกกว่าคนอื่นนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ ท่านผู้ชมสะดวกจะซื้อใครก็แล้วแต่นะครับ เพราะอันนี้ผมก็ไม่ได้สปอนมาก็ใช้เงินซื้อมาเองเหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำกันนะครับ